เฮ้ สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้อง สดจอย อันวัดที่ลูกสะใภ้อัน แม่ย่าแม่บขอด อันกับอันเมียใหญ่เมียน้อย <laughs> เขาอันถิ่มให้ลูกสะใภ้ดำหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ย่าก็จักย่างห่วนพี่สร้างยังบ่มาอยู่ ทั้งนั้นก็จะเป็นบ่าวยอดกับน้องโพสี มื้อนี้น้องโพสีมาแล้วมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยปูนอัดหนาอัดตาสองสั้นสามสั้นเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นผู้บ่าวมามามาเผาเด้เพิ่นก็เลยอัดหนาอัดตา
มามาฮอด มาฮอดกะอันแล่นเขาคั่วรถได้ลูกไผ่ก็ได้
อืม มาแต่เด็กผู้บ่าวลูกไผ่เนี่ย
โอ้ยใต้โคมมา
อันลูกไผ่อันน้อยนี่ได้
เออ ใต้โคมมาคือเก่าหั่นแหละ
อืมแต่ก็มาคือเก่าแสดงว่าให้แรกได้นี่
เออ โอ้นั่นแหละ มาฮอดกับเขาคั่วโลดจังวะนะ
<laughs> มาแล้วก็กินข้าว
เอ้ยซอยแม่ย่าเฮ็ดกิน มีคนน้อยนะมันเนี่ยนะเนาะ
มือกล้องก็มีคนน้อยมื้อนี้
ซอยแม่ย่าเฮ็ดกินสลัดลูกไผ่น้อยนะ
ลงดำหน้าบ่ได้
มายังนอกแทน
มาเล่นจ้ะลูก บอกหญ้าไหมเออ
ยังอ่ะ
หญ้าจอยดำนา
ฮะ ยังลูก อยากเมื่อ
สี
เอาไปเฮ็ดหยัง
สี เจ้าตัดหางอยู่จะดำนาน่ะ เจ้าก็ตัดออกกลัวหันเนี่ยกลัว มันเพื่อไอ้น่ะ
และ หน้าที่น่ะมันคือมันคือบางหน่ายสิ
ไถไปไสซะ ดำมาไว้แหน่ซอสี เจ้าอย่าปิดหน้าปิดตาขากลายเออสีมา มาเฮือน
เอากับไป
อย่าจอยบ่ มาเฮือนอย่าจอยบ่อาบน้ำบ่ลูก อย่าจอยบ่อาบน้ำบ่
อยู่ไกลสงสัยอามึงหั่นแหละ
อาอาบเลยได้ลูก
สงสัยอาหั่นแหละ
เจ้าสี เจ้าสีบ่อาบน้ำบ่ลูกไอ้สีบ่อาบน้ำบ่ หัวในกกตาปู่พี่น้องเอ้ยเขาว่าว่าเพิ่นบ่อาบน้ำ แม่นบ่สี อาบบ่
นักเลงไฟเช้าเนี่ยนักเลงไปหาที่บาท
ไอ้ดำนะลูกไอ้ดำน่ะจักว่าอย่างเนาะ พูด
นักเลงไปหาที่บาท
เขาอันแม่ย่าก็คือถิ่มให้ลูกสะใภ้ดำหน้าเฮียงกันบ่บ่ญาติลูกสะใภ้ตีกันบ่
ได้แล้วแหละ
ตีกระยาเข้าขนาดมันกันคือให้คือมันอย่างนั้น
เขา เขาสิตีอ่ะนะ เขาสิตีกันตั้งแต่อยู่พระเขาโอ้โห
เออ ลูกสะใภ้ก็ได้
บ่แม่นตีกันญาติบ่แม่นตีกันญาติผัวใด
ตีกันญาติแนวกิน
ตีกันย้อนอัน นิ่งให้ไผเอาไผก็บ่เอา
เออ
ฮะ กินเหรอ กินมา
เอานะแม่ลูก พูนแม่ย่าก็สิไปดำหลัดลูกสะใภ้น้อยอีกได้พูนน่ะ
ติดดำเนี่ยได้ดอก
อืม แม่ย่าก็แพงลูกสะใภ้น้อยเฮ้ย
ถ่ายคลิปของได้ซ้ำคนจำเต็มหลาย
โทรศัพท์สะจ่อยก็ถ่ายคลิปบ่ได้ความจำมันเต็ม
เอาเครื่องใหม่ เครื่องละหมื่นปลาย
นางเสียเอาเครื่องใหม่อีกเลย
เออ
ดำหน้ารับจ้างให้แม่ย่าซื้อให้บ่เฮ้ยจ้อย อืม
เฮ้ยเฮ้ยบ่ยากเฮ้ยถ้าเอาขาดองเฮ้ย ถ้าเอาขาดองไปซื้อโลด
อืม
บ่ได้สอ
น้ำพันแหลมพ่อให้ที่ให้ไม่ยากซื้อ โทรทัศน์ให้
โพดอลีลูกไผ่นี่
ว่าอะไรเฮ้ยเต็ง
มาแต่ซ้ายมาซื้อ
เต็งอัน เต็งมาดำมามาซองมือนี่เต็งยังบ่ฮู้ว่าเต็งได้ยัง
อืมบ่ บ่ได้ไปเอาสมอทานนะ
ไปเอาถ่าน
แต่แม่ย่าก็ยังบ่มีโทรทัศน์ใช้เฮียนี่
แคท แคทแม่ย่าสิโทรไปหาผู้ใด
นิ่มคือลงน้ำแต่เด็กจ้ะลูกขึ้นมาแม่
อืม บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกไผ่ซื้อเครื่องใหม่จังให้เอาเครื่องเก่าลูกไผ่มาใส่
อืม
ไปอีบ่ซีตินั่นน่ะ บ่แก๊ส
ฮะ
ห่อหน้าห่อตาได้ยันผู้บ่าวจำได้
ยันผู้บ่าวจื้อเด้ผู้บ่าวก็มาอยู่คู่มื้อเมื่อวานนี่ก็
ว่านี่ก็มาเนาะ
เมื่อวานนี่ผู้บ่าวมาโทรหาซาโพซีกับบ่มา
เดี๋ยวนะ
ว่าสิโทรให้มานัดกันอยู่
เพิ่นย่านผู้บ่าวจำได้เพิ่นเลยห่อหน้าห่อตามื้อนี้นะ
แคทแคท วันนี้เนี่ยไปดำหน้าหลังข้าง
มื้อนี้นะเออ ตายโลด สิไปดำหน้าลัดทางผู้บ่าว น้อยยอด ยอดก็คือสิเหตุขากแท้ยอดพาสาวโพสีไปดำหน้าลัดผู้บ่าว
ไปด้านหน้าละทางผู้บ่าวผู้บ่าวมาดูลาย
สีมึงสิบ่มามือเดียวเอ้ยบ่มามือเดียวแล้วเนาะเห็นผู้บ่าวเห็นก็มาคู่มือแล้ว อย่าว่าแต่มันลายมันดำหน้าสิบ่เป็นละพุ่น
หน้าหน้ามันก็หน้าเก่า
<laughs> บ่ไปบ่มาเลย
ใช้ตีนาเขา น้อยเขาน้อยเขาพัดผู้นาใหญ่พัดน้อยยอด
บ่สีเงาะอันขี่รถกลับเมื่อเลยพะ บ่มีแนวหยั่วได้นี่นะ
เออมีอยู่กับนุพ่อหนึ่งเลย
บ่ บ่ยากคันแนวหยั่วอีสีน่ะขนมไข่ยีเกียบน่ะสิ
ทูย่านะแม่ลูก ทูย่านะแม่ ลูกชายข่อยมาได้มื้อนี้ลูกชายข่อยมา ลูกชายน้อยมา ชายหัวเกี่ยวหัวเวนมา
สบายดีพี่น้อง แค่กูขี่ขึ้นมาเลยรถค่ะ
ลูกชายขับลูกชายคูณมา อืม อืม
อย่าไปเล่นใกล้น้องเลยลูกเอ้ย
เบายอดขาดหน้า โห ลุยอย่างเดียว ใส่กางเกงขาสั้นอีกได้มื้อนี้ มันมาในสเต็ปได้วะมันใส่กางเกงขาสั้น มันล่ม ไผที่ทำหาเบายอดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบายอด คาดหน้าอยู่ เบายอดขาดหน้า เบาขอดกระดำนา น้องดำกะเลาะน้องดำกะเลาะคันน้องไปใช่แหละน้องดำนะ
เอาปิ้งหมู
อืม บางครั้งอยากลงขาดหน้านะ อยากลงขาดหน้านะไอ้ขอดนะ
ใช้ประเทศนี้แม่เลย
อยากลงขาดหน้านะ พ่อกับแม่มึงไปโลกาบ่ พูนแม่ย่าก็ดำลัดเอาลูกไผ่ บู้เนาะ
เนี่ยอยากลำเอียงว่า
แม่ย่าก็ลำเอียงบ่เนาะ
อยากเข้าใกล้เป็นลูกไผ่เนาะ ไผ่แม่ได้มาแต่เช้าเช้ามา
เออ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 
แม่ย่านี่ลำเอียงบ่เนาะแม่ย่านี่เนาะ
เบิดแล้ว ว่าไงนะมาสี่คนเกินมาสิ
จะอยู่ทางใดสี่คนกะ
อันน่ะหน้าลูกไผ่นี่สิไปฮอดเจ้พุ่นได้นี่นะหน้าลูกไผ่
ว่างออกว่างออก เอาไปเอามารถจักมาทางใดหนาหน้าก็ได้
มึงเอาส่งมาให้มันบ่
แทนแทน
ไผเอิ้น
เป็นหัวม่วง
ฮะ
เป็นหัวม่วง
คือรู้จักกัน
เออเป็นหัวม่วงว่าซั่นไปชีวิไล
คือรู้จักเขา
จังแล้ว
เฮ้ยจอย บ้านโตบ่น่ะ บ้านโตบ่น่ะ ฮะ
ไปชีวิไล ไปชีวิไล อีแม่หันได้อยู่
ของความมาบ่
ยัง
แดดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งพ่อเลยเซาซีจัง สุว่าว่าความห่วย
หาเสียมโจกก็มี หากินแต่ปลาหน่อไม้นั่นน่ะ แน่ คน
โอ้คนงานคนงานแม่น้องดำนี่ลายอีหลีเนาะ อยู่ตะกร้าก็เต็มอยู่เทียงก็เต็ม อยู่ไหหน้าอีกก็เต็ม
แม่ไว้อยู่ดอก
ลาแล้วพี่น้องพอกันคลิปนะสบายดี